แถมแถมแถม กลับมาแล้วนะครับ จากเกาะสมุยเราเอาเปกาซัสสามสิบห้าลุยคลื่นจากประจวบไปถึงเกาะสมุยสนุกมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกคน ไปดูอู่ต่อเรือซีแมนสาขาที่สามณอำเภอเมืองประจวบนะครับ โดยตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ และเดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำให้รู้จักนายทุนใหญ่ของเรานะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับ อู่ต่อเรือซีแมนหรือเด็กสร้างเรืออย่างผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จอดซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งก่อนให้ ผู้มีพระคุณก่อนเพราะว่าเราก็จะเลี้ยงช่างด้วยช่างที่มาสร้างโรงงานให้เรานะครับ พวกน้ำพวกน้ำแข็งเนี่ย เนี่ยฮะ ช่วงนั่งไปที่โรงงานเนี่ยก็จะอธิบายก่อนว่าทำไมถึงต้องสร้างโรงงานสาขาที่สามนะครับ เพราะว่าสาขาหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ทับสแก ทับสแกก็จะเป็นเมืองเล็กๆอำเภอเล็กๆนะฮะก็จะมีจำนวนประชากรไม่มากเท่าไหร่นะครับ สาขาที่สองอยู่ที่พัทยาแน่นอนครับพัทยาเนี่ยจะมีช่างฝีมือหลากหลายเลยนะครับ โดยที่เรืออเนกประสงค์ที่สามของเราเนี่ยก็ไปผลิตที่พัทยานะครับ โดยที่แรงงานที่นั่นเขามีฝีมืออยู่แล้ว พอผลิตเสร็จเราก็จะลากกลับมาที่ทับสแกเพื่อติดตั้งเก็บงาน ติดตั้งเครื่องยนต์ทดสอบนะครับ โดยที่สาขาที่สามเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองประจวบ ซึ่งห่างจากสาขาแรกประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ แต่ว่าอำเภอเมืองประจวบเนี่ยอยู่ติดกับด่านสิงขร เพราะว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองกับประเทศพม่า จังหวัดมะลิดโดยที่แรงงานพม่าจะเข้ามาอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองได้ หรือว่านักท่องเที่ยวชาวพม่าจะเข้ามาอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองได้ สาม วัน โดยไม่ต้องมี วีซ่าหรือไม่ต้องขออะไรเลย ก็แค่มีบัตรประชาชนพม่าก็เข้ามาได้เลย เราก็เลยอาศัยว่าจุดนี้เนี่ยอาจจะทำให้ได้แรงงานชาวต่างชาติเข้ามาช่วยงานเรา เราจะย้ายรุ่น ยู เอฟ โอ นะครับมาผลิตที่โรงงานนี้นะครับ อ่าเลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วนะครับก็จะเข้าซอยไปประมาณ สองร้อย เมตรนะฮะ โดยที่ที่ดินตรงนี้เนี่ยอยู่มีพื้นที่อยู่สิบไร่ แล้วก็เราก็ขุด ให้เป็นน้ำล้อมรอบนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับ มีรั้วรอบขอบชิด เอาละเข้ามาแล้ว นี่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 เฮ้ย นี่ไงผู้มีพระคุณ นี่นี่ผู้สนับสนุนเบียดซ้ายเลยพี่บังตรงเข้าไปเบียดซ้าย นี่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  โอ้โห เท่าแก่ใหญ่เท่าแก่เจ้าสัวเจ้าสัว ถึงแล้วนะครับ โรงงานสาขาที่สามของเรา นะครับ ข้างหลังก็กำลังก่อสร้างกันใหญ่เลยรถขุดรถไถเต็มไปหมดเลย นะฮะนี่ เดี๋ยวผมจะเปิดตัว เจ้าสัวใหญ่ที่เป็นผู้สนับสนุนของผมนะครับ อ่ะเรียนเชิญหน่อยเจ้าสัว นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่นะครับคือพ่อผมเองนะครับ
พ่อผมเองนะครับ
พ่อผมเองที่เป็นผู้สนับสนุนหลักในชีวิตผมนะครับ ท่านก็มอบที่ดินสิบไร่นะครับ ให้แล้วก็ทำโรงงานของเรานี่แหละเป็นสาขาที่สามนะครับ พ่อผมเองครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตพาเดินชมที่สาขาที่สามของเรานะครับ ที่จะผลิต The UFO ที่นี่นะฮะ สาขานี้นะครับ จะค่อนข้างร่มรื่นแล้วก็ อุดมสมบูรณ์มาก น้องๆที่สาขาหนึ่งเนี่ยที่อยู่ที่อำเภอทับสแกอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่มาก เพราะว่าโอ้โหดูสิครับ ผม เราขุดเป็นน้ำล้อมรอบไว้แล้วก็มีเป็ดมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่อุดมสมบูรณ์มาก ฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าเข้ามาจากโรงงานแล้วเนี่ยเราจะเป็นป่า ที่ เอาไว้ให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โรงงาน พื้นที่โรงงานก็อยู่ประมาณสามไร่นะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ประมาณสิบไร่นะครับ โดยที่ คนนี้แหละครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมอบให้แก่ผมนะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นสวนป่านะครับต่างๆ แล้วก็เรากำลังตอนนี้เทคานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เทคานทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรา จะเริ่มที่จะเทพื้นตอนนี้ปรับพื้นอยู่นะครับ ปรับพื้นแล้วก็ลด ลดดินมาลงเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็คือบ้านที่เอาไว้รับรองลูกค้านะฮะ นี่ส่วนตรงนี้คือบ้านไม้สักที่เอาไว้รับรองลูกค้า เลยนี่บ้านไม้สัก คือจะมีข้างบนเป็นเรือนรับรองนะครับ มีห้องใต้หลังคา มีอะไรอย่างนี้ด้วย นะฮะ เอาละมาถึงแล้วก็คือ คือนามสกุลเราเนี่ยเราก็จะเป็นนามสกุลภูโชคสิรินะครับ พ่อเขาก็จะตั้งไว้ว่าเป็นไร่ภูวัง นะครับ บ้านหลังเล็กๆเนี่ยก่อนหน้านี้คือเราตั้งใจจะทำเป็นรีสอร์ทห้องพักบ้านพัก แต่ว่าไม่เอาละล้มเลิกละทำเป็นอู่ผลิตเรือโดยที่มีห้องพักบ้านพักของคนงานเอาไว้ให้ดีกว่านะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ที่จะตั้งโรงงาน เมื่อก่อนตรงนี้เป็นโรงเรือนนะครับ ก็พวกผม กับพ่อก็เลี้ยงไก่ไข่เอาไว้กินสนุกสนุกกันนะฮะ ตรงนี้เป็นฟาร์มปลาคาร์ฟนะครับ เป็นบ่อพักปลาคาร์ฟ นะฮะพอดีหลานก็ทำฟาร์มปลาคาร์ฟอยู่ที่ ขอนแก่น เราก็เลยเอาปลามามาพักแล้วก็เตรียมส่งภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยฮะบ่อตรงนี้ก็ขุดเองนะครับ ลึกอยู่ประมาณเจ็ดเมตร นะฮะลึกเจ็ดเมตร ช่วงนี้น้ำเต็มนะฮะ นี่นะครับไฮไลท์ของ เอ่อที่นี่ คือผมได้ทำ ramp ไว้ด้วย นะฮะเพราะว่า ใจอ่ะคิดไว้ว่าจะอาจจะเป็นที่ฝากเรือซ่อมเครื่อง แล้วก็เวลาเราฝากเรือของคนประจวบใจอ่ะคิดไว้จะเป็นที่ฝากเรือของคนประจวบ แล้วก็ maintenance เครื่องสตาร์ทเครื่อง run-in เครื่องอะไรก็ถอยลงตรงนี้ได้เลยเนี่ยครับที่คิดไว้ว่าจะทำเป็น ramp ไม่ต้องคิดอะทำแล้ว นี่เป็น ramp เลย พื้นที่ในส่วนของโรงงานเนี่ยกว้างทั้งหมด ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ยาวทั้งหมด แปดสิบ เมตรนะฮะ แล้วก็มี ramp ลงเรือตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ทดสอบเรือ run-in เครื่องเวลาซ่อมเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ จากประสบการณ์ คือเพราะว่าโรงงานแรกของเราเนี่ย มัน เจอปัญหาแล้วคือเวลาเรา maintenance เครื่องให้ลูกค้า second hand เนี่ยเราต้องลากเรือไปทดลองในทะเล ซึ่งลากไปลากมาเสียเวลาแล้วก็มีความเสี่ยงด้วยก็เลยทำ ramp ตรงนี้เลย แล้วก็เรามีน้ำล้อมรอบ ในโรงงานที่นี่อยู่แล้วก็สามารถวิ่งเรือทดสอบเครื่องได้นะครับ